สวัสดีค่ะ วันนี้เราเก็บผลแตงไทยมาจากสวนค่ะ ซึ่งผลแตงไทยนี้นะคะก็สุกแล้วค่ะ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วค่ะ นอกจากแตงไทยจะมีรสชาติที่หวานหอมแล้ว เรายังสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์แตงไทยไว้ปลูกครั้งต่อไปได้ค่ะ วิธีที่เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์แตงไทยได้นานถึง สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี มีเคล็ดลับดังนี้ค่ะ เมื่อเราผ่าแตงไทยออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเมือกเกาะที่เมล็ดพันธุ์แตงไทยเยอะเลยค่ะ วิธีที่เราจะทำให้เมล็ดพันธุ์แตงไทยนั้นสามารถเก็บไปได้นานๆ เราจะต้องล้างเมือกที่แตงไทยนั้นออกให้หมดค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราล้างเมือกออกจากพันธุ์เมล็ดแตงไทยได้เยอะเท่าไหร่ เราก็จะเก็บพันธุ์เมล็ดแตงไทยได้นานยิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่เราจับดูเมล็ดแตงไทยนะคะ ก็จะมีเมือกเต็มเมล็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่เราจับขึ้นมาดูนี่นะคะ จะเป็นลื่นๆค่ะ เราต้องล้างออกให้หมดค่ะ เราถึงจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นานที่สุดค่ะ วิธีการล้างเมือกออกจากเมล็ดแตงไทย เราจะต้องนำเมล็ดแตงไทยออกจากผลแตงไทยให้หมดค่ะ เราใช้ช้อนนะคะ สำหรับการขูดออกค่ะ
แล้วเราก็ขยำนะคะ ขยำให้เมล็ดของแตงไทยนั้นออกจากเมือกก่อนค่ะ นะคะ เราก็เตรียมภาชนะนี้ค่ะ จะเป็นกระปุกหรือว่าเป็นกะละมังหรือว่าเป็นหม้อหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะใช้สำหรับการ
แช่เมล็ดพันธุ์แตงไทยค่ะ
วันนี้เราก็จะใส่กระปุกค่ะ พอเทใส่กระปุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ การเติมน้ำลงไปก็เพราะว่าเราจะให้เมล็ดแตงไทยนั้นนะคะ ตกลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ เมล็ดแตงไทยที่ลงมาอยู่ด้านล่างสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นเมล็ดแตงไทยที่สมบูรณ์ค่ะ ที่เราจะสามารถนำไปเก็บไว้ใช้สำหรับการเพาะเมล็ดพันธุ์ต่อไปได้ค่ะ ก็จะเติมน้ำประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราอยากได้เมล็ดแตงไทยที่สมบูรณ์นะคะ เราก็แช่ไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ หรือ สาม สัปดาห์ก็ได้ค่ะ ให้น้ำของเมล็ดแตงไทยนั้นเกิดการเน่าก่อนค่ะ แล้วเมล็ดแตงไทยนั้นนะคะ ก็จะตกลงมาอยู่ด้านล่างสุดค่ะ ก็จะทำให้เมล็ดแตงไทยนั้นได้เยอะค่ะ แล้วน้ำที่เราแช่ไว้นี้นะคะ เราก็สามารถนำไปฉีดพ่นแมลงได้ค่ะ ก็จะทำให้แมลงนั้นมีการแสบแล้วก็บินหนีออกจากพืชผักของเราค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ หกวันแล้วค่ะ จะสังเกตนะคะ จะเห็นเมล็ดแตงไทยนะคะ เมล็ดแตงไทยที่ดีนั้นจะอยู่ด้านล่างค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นเมือกที่ลอยอยู่ค่ะ แล้วก็เมล็ดแตงไทยที่ไม่ดีจะอยู่ด้านบนสุดค่ะ เราสามารถเก็บเมล็ดแตงไทยไว้ได้นานถึง สอง ปี ห้า ปี และถึง สิบ ปีค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนตอนนี้ค่ะ คือเราจะต้องล้างเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะคะ ก็คือต้องล้างให้เมือกนั้นออกให้หมดค่ะ เพราะว่าถ้าเราล้างเมือกที่อยู่ในเมล็ดแตงไทยออกไม่หมดนะคะ ก็จะทำให้การเก็บเมล็ดแตงไทยนั้นอายุจะสั้นลงค่ะ เมื่อเราเปิดฝาออกนะคะ ก็จะเห็น นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเมือกของเมล็ดแตงไทยค่ะ ที่ลอยอยู่ด้านบนนี้ค่ะ อันนี้เราจะเททิ้งนะคะ แล้วน้ำที่เราแช่ไว้นี้นะคะ ก็สามารถนำไปฉีดไล่แมลงได้ค่ะ เราก็จะเทน้ำนี้ออกนะคะ แล้วส่วนที่ลอยอยู่ด้านบนนี้นะคะ ที่ร่วงลงมานี้ก็ก็คือเมือกแล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีค่ะ เราก็จะเก็บเอาไว้เฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่ดีค่ะ ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่จมน้ำอยู่นี้ค่ะ เมือกที่เราเทมาเมื่อกี้นะคะ เราก็เททิ้งแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะกรองเอาเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่ดีค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างเมือกที่อยู่กับเมล็ดแตงไทยนี้ออกไม่หมดนะคะ ก็จะทำให้การเก็บเมล็ดพันธุ์นั้นอายุสั้นลงค่ะ เราจะต้องล้างเมือกนี้ออกให้หมดนะคะ ท่านผู้ชมสามารถแช่เมล็ดพันธุ์นี้นะคะ ไว้ได้สามสัปดาห์ค่ะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมต้องการให้เมล็ดพันธุ์นั้นมีคุณภาพที่ดีนะคะ แต่นี่เราแช่ไว้แค่หกวันก็พอค่ะ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์นี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาล้างค่ะ เราต้องล้างจนกว่าน้ำเมือกที่เกาะอยู่เมล็ดแตงไทยนี้ค่ะ ออกให้หมดค่ะ ถ้าเราแช่ไว้นานนี้นะคะ จะเหม็นมากเลยค่ะ แต่นี่เราแช่ไว้หกวันกลิ่นก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อที่จะล้างเมล็ดพันธุ์ให้สะอาดค่ะ แล้วน้ำที่เราเททิ้งนี้นะคะ เราก็จะเก็บไว้สำหรับในการไล่แมลงค่ะ เราก็จะเก็บน้ำนี้นะคะ ไว้ใช้สำหรับการไล่แมลงค่ะ เราจะล้างเมล็ดแตงไทยครั้งที่หนึ่งค่ะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ กวนกวนกวนเพื่อที่จะให้เมล็ดแตงไทยแล้วก็เมือกนั้นหลุดออกจากกันค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นนี้นะคะ อันนี้ก็คือเมือกค่ะ แล้วก็นี้ก็คือเมล็ดแตงไทยค่ะ เจ้าก็จะให้เมล็ดแตงไทยนั้นหลุดออกจากกันค่ะ อ่า เมื่อเรากวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็จะล้างครั้งที่สองค่ะ อันนี้ก็ยังเหนียวๆอยู่ค่ะ เมือกก็ยังออกไม่หมดเลยค่ะ ครั้งที่สองเราก็จะเทน้ำลงใส่อีกค่ะ ก็จะใช้ช้อนกวนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กรองน้ำเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เมือกจะน้อยลงค่ะ แล้วก็นำไปล้างครั้งที่สามค่ะ สังเกตเห็นนะคะ อันนี้เมือกลดน้อยลงค่ะ ครั้งที่สามก็ใช้น้ำล้างเหมือนเดิมค่ะ ใช้ช้อนคนเหมือนเดิมค่ะ ครั้งที่สามนี้เริ่มจะเห็นน้ำเป็นใสๆแล้วค่ะ เราก็จะเทน้ำออกเหมือนเดิมค่ะ ครั้งที่สามน้ำเริ่มใสแล้วค่ะ เมื่อเราล้างน้ำออกสามครั้งแล้วนะคะ ก็จะเห็นเมล็ดแตงไทยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเมล็ดแตงไทยที่เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ ก็จะมีการล้างเมือกออกหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ตาข่ายเขียวค่ะ เพื่อทำการตากค่ะ นี่ก็คือตาข่ายเขียวค่ะ ที่เราจะนำมาใส่เมล็ดแตงไทยไว้ แล้วก็ตากไว้ในที่ร่มค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้นำเมล็ดแตงไทยมาใส่ผ้าตาข่ายเขียวเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเมล็ดแตงไทยนี้นะคะ ไปตากไว้ในที่ร่มค่ะ ท่านผู้ชมต้องตากไว้ในที่ร่มประมาณเจ็ดวันนะคะ ถ้าเราตากในที่มีแสงแดดนั้น จะทำให้อายุการเก็บของเมล็ดแตงไทยนี้จะสั้นลงค่ะ หลังจากที่เราตากในที่ร่มแล้วนะคะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะคะ ก็จะเห็นเมล็ดพันธุ์แห้งสนิทเลยค่ะ เราจะเทเมล็ดพันธุ์ออกจากถุงนะคะ นี่คือเมล็ดพันธุ์แตงไทยที่เราตากไว้หนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แห้งสนิทเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเก็บไว้ในถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็เตรียมถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็นำเมล็ดพันธุ์ใส่ค่ะ เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์สองถุงค่ะ อันนี้คือแตงไทยหนึ่งลูกค่ะ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์เยอะเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการปิดปากถุงพลาสติกให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนและวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์แตงไทยให้มีอายุการใช้งานได้นานที่สุดค่ะ วิธีนี้นะคะ ถ้าเราเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นานถึงสองปีค่ะ แต่ถ้าเราอยากเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นานถึงห้าปีถึงหกปีนะคะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราอยากเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นานถึงสิบปีนะคะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แต่ว่าเราจะต้องเก็บไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ
เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะทำให้ท่านสามารถเก็บพันธุ์เมล็ดแตงไทยไว้ใช้ได้นานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ